ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวความรักของดวงโลก เดินผิดปกติคือเดินช้าและเดินถอยหลังมาสักพักใหญ่แล้วทำให้ความรักค่อนข้างอืดๆเอื่อยๆหลายคนจึงถามกันเข้ามาว่าเขายังรักอยู่ไหมเราลองมาเสี่ยงทายกันดูค่ะให้ตั้งจิตนิ่งคิดในใจถึงหน้าของคนรักหรือว่าคนคุยแล้วเลือกไพ่ว่าจะเอาไพ่ใบที่1 2 หรือ 3 ถามไพ่ว่าเขายังรักเราอยู่ไหมค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่ 1 ได้ไพ่ The High Priestess นี่คือไพ่ของคนที่มีความอึมครึมนะคะแล้วก็มีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นดังนั้นมีเกณฑ์สูงทีเดียวว่าอาจจะปันใจไปหาคนอื่นในกรณีที่ถ้าคุณมั่นใจว่าคนรักของคุณไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้อาจจะไม่ใช่เรื่องของการปันใจแต่เขาน่าจะไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่าเรื่องความรักเนี่ยไม่ได้นึกถึงเลยช่วงเวลานี้อาจจะลืมคุณไปบ้างค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่2ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยอันนี้เป็นไพ่ความรักโรแมนติกที่ดีนะคะดังนั้นเขายังรักคุณอยู่เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้มันเชื่องช้าอืดเอื่อยจึงยังไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากนักแต่ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีการแอบเซอร์ไพรส์ได้ด้วยช่วงเวลานี้ที่เขาอืดๆเอื่อยๆอาจจะกำลังคิดเพื่อที่จะทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณอยู่ค่ะ และสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่3ได้ไพ่3ถ้วยไพ่ใบนี้จริงๆก็ยังถือว่าเป็นไพ่ความรักแต่ว่าพอมันเป็นไพ่เลข3เนี่ยแปลว่ามันเป็นความรักแบบเพื่อนดังนั้นที่เขาอืดๆเอื่อยๆตอนนี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่ารักลึกซึ้งตึงใจอะไรแต่ก็ยังรักอยู่กึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษใครก็ตามที่เป็นแค่คนคุยไม่ได้มีสถานะเนี่ยมันก็ประมาณนี้ละค่ะคุณก็ยังเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขาอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นที่เขาอยากจะเรียกว่าแฟนแต่ถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยเขาอาจจะไปใส่ใจอะไรอย่างอื่นที่เป็นเรื่อง entertainment ไม่ได้เป็นเรื่องหน้าที่การงานไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันน่าปวดหัวหรอกนะคะแต่ว่าเขาไปโฟกัสตรงนั้นแต่ความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยก็ยังเป็นความรักนะเพียงแต่ว่าออกแนวรักแบบเพื่อนรักแบบกึ่งแฟนค่ะ